สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของพอล พาร์เกอร์นะครับซึ่งก็เป็นอดีตแบ็คขวาของแมนยูเรานี่แหละนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ของโอเลกุนาโซชานะครับ ปาร์เกอร์เนี่ยมองว่าโอเลกุนาโซชาเนี่ยยังไม่โหดเหี้ยมมากพอนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าเหมือนกับโอเล่เนี่ยมักจะมีการโอนักเตะมีการให้สัมภาษณ์โอนักเตะชมคนนั้นคนนี้ทั้งที่ผลงานภาพรวมเนี่ยนักเตะรายดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีผลงานไม่ดีในเกมดังกล่าวที่เราได้เห็นกันนะครับก็มีการชมเชยหลังเกมทั้งที่ผลงานมันไม่ดีอ่ะนะซึ่งพอปาร์เกอร์เนี่ยบอกว่าโอเล่ต้องเริ่มที่จะมีการวากใส่นักเตะเป็นรายบุคคลได้แล้วนะครับพูดแบบตรงไปตรงมาได้แล้วนะครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยมันดูอ่อนปวกเปียกไปทำให้นักเตะเนี่ยไม่ค่อยเชื่อฟังสักเท่าไหร่นะครับปาร์เกอร์เนี่ยกล่าวว่าเขาเนี่ยต้องเริ่มตำหนินักเตะรายบุคคลได้แล้วเขาต้องเริ่มพูดชื่อออกมาแบบตรงๆทุกวันนี้ครับเราอยู่ในโลกที่ไม่สามารถตะโกนด่านักเตะเป็นรายบุคคลได้นะครับเพราะจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกโกรธอย่างแรงแต่เขาเนี่ยต้องพูดชื่อคนเหล่านั้นออกมาได้แล้วนะครับเขาต้องทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกโกรธบ้างครับมันต้องบอกความจริงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นรายบุคคลของพวกเขานะครับต่อให้มันเป็นความจริงที่น่าเจ็บปวดก็ตามนะครับนี่คือสิ่งที่ปอล ปาร์เกอร์พูดมาเรื่องแรกนะครับประโยคแรกทีเนี้ยนะครับมีการกล่าวเสริมต่อนะครับว่าในชุดปัจจุบันกับชุดอดีตก่อนนะครับหรือว่าชุดก่อนหน้านั้นน่ะเมื่อก่อนของแมนยูเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับคือในชุดปัจจุบันเนี่ยการตำหนิกันเองเนี่ยมันหายไปการตำหนิมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีครับตำหนิแล้วมันสามารถสร้างแรงกระตุ้นให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าณปัจจุบันมันไม่มีแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีนักเตะอย่างเช่นรอยคีนอย่างเงี้ยนะครับก็วากใส่เพื่อนร่วมทีมพูดกันแบบตรงๆว่านายเนี่ยมันห่วยก็ห่วยจริงๆแล้วก็คอยไปปรับปรุงกันนะครับซึ่งชุดนี้ไม่มีนะครับแบบนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่พอล ปาร์เกอร์ให้สัมภาษณ์มานะครับนะความแตกต่างกันโอเคนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภายในห้องแต่งตัวของแมนยูด้วยนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องแรกส่วนเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2เป็นในเรื่องของ ดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีบทสัมภาษณ์จากมาร์คบอสนิตนะฮะอดีตผู้รักษาประตูของแมนยูครับออกมาแนะนำให้ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วนะครับนะเพราะว่าเรื่องของการได้รับโอกาสเนี่ยไม่ค่อยได้รับเลยนะครับ ซึ่งบอสนิตเนี่ยบอกว่า ผมคิดว่าเขาเนี่ยควรที่จะย้ายออกไปได้แล้วนะครับเขาก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่ต้องได้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอเขารู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งจะมาเบียดกับเดวิด เดกาเนี่ยก็คงยากครับเพราะว่าเดวิด เดกาเนี่ย เรื่องของผลงานในช่วงซีซั่นนี้กลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งถึงแม้ว่า ในเกมพบกับซิตี้เขาควรที่จะเซฟประตูได้ก็ตามแต่ในตอนนี้มันเป็นเรื่องยากสำหรับดีโน่มากที่จะขึ้นกลับไปเบียดมือหนึ่งอีกครั้ง ผมคิดว่าเขาควรที่จะเป็นห่วงตัวเองมากกว่านี้นะครับก็คือต้องคิดแล้วแหละว่าอยู่ต่อไปเนี่ยไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเป็นมือสองทั้งที่ฝีมือเนี่ยเป็นมือหนึ่งได้นะครับ แล้วที่เราพูดถึงกันก็คือ เรื่องของการไปเล่นฟุตบอลโลกนั่นแหละมันอาจจะเชื่อมโยงเรื่องของการย้ายทีมของดีเนสัน ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับเรื่องราวต่อมาครับก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของ6นักเตะที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับหรือว่ามีโอกาสแยกทางกับทีมค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งนักเตะ6รายเนี่ยเป็นนักเตะตัวหลักนะครับแล้วมันก็จะเป็นการ แยกทางแล้วเชื่อมโยงมาที่ การซื้อนักเตะเข้ามาใหม่ทดแทนอาจจะมีการโละครั้งใหญ่ก็ได้นะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับ นักเตะรายแรกครับที่สัญญาก็ยังไม่คืบหน้านะครับแล้วก็มีในเรื่องของการย้ายทีมข้างสูงเนี่ยก็คือเจสซี่ลินการ์ด ซึ่งเรื่องของโอกาสการลงสนามเนี่ยทำให้เจ้าตัวอาจจะต้องย้ายทีมก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันในช่วงตลาดอาจจะเป็นในช่วงมกราคมนะครับหรืออย่างที่บอกกันไปก็คือรอจนหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็ อาจจะมีโอกาสย้ายสูงมากๆนะครับสำหรับลินการ์ดนะครับเพราะว่าอยู่ต่อไปก็ เราทราบกันดีว่าโอกาสมันก็น้อยลงไปนะครับซึ่งทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็เป็นเวสต์แฮมนิวคาสเซิลที่มีข่าวอยู่นะครับ แล้วก็รายที่2ครับก็คือเอเดนสันคาวานี่จริงๆเนี่ยคาวานี่เนี่ยมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางโอเล่ทางทีมงานก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปอีกสักหนึ่งซีซั่นก็คือซีซั่นนี้นะครับเพราะฉะนั้น นี่อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของคาวานี่ครับก่อนที่จะกลับไปค้าแข้งในอเมริกาใต้นะครับในแถบบ้านเกิดของเจ้าตัวนะครับก็ซัมเมอร์หน้าน่าจะมีการแยกทางกันไปแล้วก็ ไม่ต่อสัญญาแล้วนะครับ รายที่3ครับก็เป็นฮวนมาต้าที่มีโอกาสไปสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาเรื่องของโอกาสที่ได้รับเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายของทางฮวนมาต้าที่จะอยู่กับแมนยูนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะเป็นทีมงานภายในสโมสรต่อไปไหมตามที่มีข่าว เล่นกันออกมาเหมือนกันว่าฮวนมาต้าอาจจะเป็นทีมงานคนใดคนหนึ่งนี่แหละตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนี่แหละในสโมสรหรืออาจจะ ย้ายไปค้าแข้งในลีกสเปนนะครับนะ แล้วก็รายที่4ครับที่น่าจะไปตามๆกันก็คือไทชองนะครับที่ ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอในตอนที่ไปยืมตัวกับเบอร์มิงแฮมซิตี้แต่ว่ามีข่าวร้ายครับก็คือได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ต้องพักยาวถึง5เดือนนะครับ ถูกส่งตัวกลับมาแมนยูแล้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องมีการแยกกับทีมไปในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเหมือนกันนะครับดูทรงแล้วก็ ไม่น่าจะดันขึ้นละสำหรับทางอีกช่องนะครับ รายที่5ครับที่น่าจะไปเช่นเดียวกันก็คือลีแกรนนะครับ ลีแกรนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปสูงมากๆจริงๆลีแกรนมีโอกาสไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ในรายของลีแกรนเนี่ยมันมีความแตกต่าง การไปของลีแกรนในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแยกทางกับแมนยูเนี่ยอาจจะเป็นการแยกทางแค่แป๊บเดียวเพราะว่า มีข่าวเหมือนกันว่าแมนยูเนี่ยอยากให้ลีแกรนอยู่กับ ในทีมต่อไปอาจจะเป็น ในด้านตำแหน่งทีมงานโค้ชผู้รักษาประตูก็ได้นะครับก็อาจจะมีในเรื่องของแบบนั้นนะครับหรือนักเตะบวกกับสัญญาโค้ชนะครับที่อาจจะเป็นอยู่ในณปัจจุบันด้วยนะครับก็มีโอกาสที่เป็นแบบนั้นนะครับคือ การแยกสัญญานักเตะเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในสโมสรต่อไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รายสุดท้ายรายที่6ก็คือปอป็อกบานะครับป็อกบาเนี่ยสัญญาไม่คืบหน้าครับ แมนยูพยายามที่จะเจรจาพยายามที่จะคุย นักเตะก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับสุดท้ายถ้าเกิดไม่มีอะไรคืบหน้าจริงๆก็ต้องแยกทางแหละในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งปลายทางก็อย่างที่เราพูดถึงกันครับมีหลายๆทีมให้ความสนใจอยู่นะครับ นี่คือ6นักเตะที่มีโอกาสย้ายทีม สูงมากๆนะครับหรือว่าแยกทางกับแมนยูสูงมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่สัญญาใกล้ที่จะหมดอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้มีการเชื่อมโยงไปว่าถ้าเกิดไปทั้งหมด6รายเนี่ย ไปหมดเลยเนี่ยอาจจะทำให้แมนยูมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มเติม ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับ ได้เรียกเพรสนะฮะสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการตีข่าวกันออกมานะครับว่า ถ้าเกิด Manchester United เนี่ยไม่สามารถคว้าตั๋วไปเล่น UCL ได้ในช่วงซีซั่นหน้าตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับมันอาจจะกระทบต่อการเป็นอยู่ของโรนัลโดก็ได้นะครับเพราะว่าโรนัลโดเนี่ย การที่จะอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยเขาต้องมีการการันตีศึก UCL ในแต่ละปี โดยที่เขาไม่ต้องการเล่นถ้วย อื่นๆอีกนะครับคือเป้าหมายเนี่ยทีมดังกล่าวที่เขาอยู่เนี่ยมันต้องแบบ UCL UCL อ่ะนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดแมนยูมีผลงานแบบนี้แล้วก็พลาดตั๋ว UCL ในช่วงปีหน้าเนี่ยโอกาสย้ายสูงก็มีเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีสัญญาเหลืออยู่ก็ตาม ซึ่งปลายทางเนี่ยเป็นใครนะครับสโมสรใด เดลี่เอ็กเพรสเนี่ยเคาะมาก็คือทีมแรกก็คือเปเชนะครับ เปเชเนี่ยคือจุดหมายปลายทางสโมสรที่ใหญ่นะฮะแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ สูงที่สุดละนะครับตามที่มีการคัดกันออกมานะครับ หากโรนัลโดเนี่ยย้ายออกจากแมนยูจริงๆเนี่ยมันมีหลายเหตุผลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเปเชเนี่ยกำลังมองหาแนวรุกรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมแทนคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ มีข่าวย้ายทีมหลังจากจบซีซั่นนะครับ แล้วก็2เนี่ยนะครับก็คือการย้ายมาของโรนัลโดเนี่ยจะเป็นการเล่นร่วมกับ Lionel Messi นะครับซึ่งย้ายมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็จะเป็นการทำกำไรทางด้านธุรกิจให้กับเปเช ได้อีกยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญครับลีกเอิงเนี่ยได้เป็นอีกความท้าทายของโรนัลโดในการคว้าแชมป์ในลีกด้วยนะฮะในเส้นทางอาชีพของเจ้าตัวด้วยนี่คือ ทีมแรกนะครับมีความเป็นไปได้สูงมาก ทีมที่2นะครับที่เป็นตัวเต็งก็คือ Sporting Lisbon ก็เป็นอดีตต้นสังกัดของโรนัลโดนั่นเองนะครับ แม่ของโรนัลโดเคยกล่าวไว้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับว่าอยากให้โรนัลโดเนี่ยย้ายกลับไป ค้าแข้งในลีกบ้านเกิดในช่วงท้ายของอาชีพนะครับซึ่งการกลับไปของโรนัลโดไปค้าแข้งกับลิสบอนเนี่ยน่าจะเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับที่มีการเคาะกันออกมาก็คือเรอัล มาดริด ซึ่งเรอัล มาดริดเนี่ยถ้าเกิดแป๊กในเรื่องของการคว้าตัวคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับหรือว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ก็อาจจะกลับมาดึงโรนัลโดไปเสริมกองหน้าเพิ่มเติมอีกครั้งก็ได้ไปร่วมงานอีกครั้งก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันยังพอเป็นไปได้อยู่เรื่องของการดึงโรนัลโดนะครับ แล้วก็เรื่องราวอื่นกันบ้างนะครับก็คือเรื่องของข่าวกอสซิบอื่นๆนะครับมีรายงานจาก Daily Express เช่นเดียวกันนะครับ มีรายงานในเรื่องของกุนซือรายใหม่นี่แหละนะครับก็ยังมีข่าวออกมาแบบทุกวันนะครับ รายงานกันออกมาว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมของแมนยูเนี่ย ได้มีการคัดสรรผู้จัดการทีมที่มองไว้ว่าเป็นตัวแทนของโอเล่ไว้แล้วนะครับตอนนี้เหลือ2รายนะครับก็คือเบรนดอนโรเจอร์ของเลสเตอร์แล้วก็พอร์ตของ เปเอเชนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับในรายของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ย ที่มีข่าวอย่างหนักเนี่ยว่ากันว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้ คัดว่าเป็นตัวเลือกระดับสูงเลยหรือว่าไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วสำหรับคอนเต้นะครับเช่นเดียวกับซีดานแล้วก็ลาฟดังนิกรวมทั้งอีริกเทนฮากก็ ไม่ได้อยู่ในข่ายให้ความสนใจจากบอร์ดเลยนะครับบอร์ดจริงๆเนี่ยมองไปที่โรเจอร์เต็ง1นะครับเต็ง2เป็น พอร์ตหรือว่าปาเชติโน่ที่ถือว่าเป็นตัวเลือกว่ากันว่าป๋าเนี่ยชอบพอร์ตนะครับเรื่องของการ ทำหน้าที่เรื่องของการเป็นกุนซือนะครับแต่ว่าเต็งหนึ่งเนี่ยเหมือนกับทางบอร์ดเขาวิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่าคนเนี้ยใช่เลยนะครับเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสไตล์การคุมทีมการทำโครงสร้างทีมต่างๆนะครับก็มันตอบโจทย์สำหรับแมนยูนะฮะในหลายๆด้านนะครับก็เล็งกันเอาไว้2รายนะครับ2รายนี้นะโรเจอร์แล้วก็ปอเชติโน่นะครับ ตามข่าวข้อ10กันออกมานะครับ ส่วนข่าว gossip อื่นๆนะครับก็มีรายงานในเรื่องของแอสตันวิลล่านะครับ นำทัพโดยสตีเวนเจอราร์ดนะครับที่มาเป็นกุนซือรายใหม่นะครับก็มีข่าวทันทีครับว่าเจอราร์ดเนี่ยเตรียมที่จะเล็งคว้า2นักเตะของแมนยูนะครับมี2รายด้วยกันมีใครบ้างนะครับในช่วงตลาดรอบหน้านะครับ ก็คือรายแรกเป็นลินการ์ดนะครับลินการ์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมนะครับในช่วงนี้ว่ามีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงมกราคมนะครับทั้งเวสต์แฮมนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็นี่แหละล่าสุดก็คือวิลล่านี่แหละให้ความสนใจ นักเตะมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องของโอกาสการลงเล่นเนี่ยไม่ค่อยได้รับ ในชุดณปัจจุบันของทางโอเล่นะครับทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในระหว่างการ โดนปล่อยยืมตัวทางเวสต์แฮมนะครับแต่ก็อย่างที่ว่ากันไปครับก็คือวิลล่าต้องแย่งกับทางเวสต์แฮมด้วยที่ให้ความสนใจมาเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งการไปของแจ็คเกลิตเนี่ย ทำให้วิลล่ามีช่องโหว่ใช่ไหมครับบางทีดึงลินการ์ดเข้ามาก็อาจจะปิดช่องโหว่นั้นได้นะครับ ส่วนรายที่2สถานการณ์เดียวกันครับก็คือในรายของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ย เรื่องของโอกาสการได้รับเนี่ยไม่สม่ำเสมอเช่นเดียวกันแล้วก็เป็น นักเตะที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งลีกอิตาลีลีกสเปนแล้วก็ในอังกฤษด้วยกันนะครับ เฉพาะตอนนี้มี2ทีมหลักๆก็คือนิวคาสเซิลแล้วก็บาร์ซ่าที่ให้ความสนใจเจอราร์ดเองก็ต้องการนักเตะที่มี ความสามารถในการเคลื่อนที่เล่นเกมรุกได้ตลอดเวลาแล้วก็สร้างสรรค์เกมรุกได้ดีอย่างดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับก็น่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์นะครับซึ่งไม่รู้นะว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าซื้อขาดก็ติดตามกันดูนะครับ โอเคทีนี้ปิดท้ายกันนะครับรายงานจากมาก้าสื่อดังของสเปนเนี่ยรายงานกันออกมาในเรื่องของชูกุนเด้นะครับ ชูกุนเด้ก็ช่วงหลังเนี่ยกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกครั้งครับ โอเคแหละตอนเนี้ย เรื่องของการเสริมแนวรับเนี่ยอาจจะไม่ใช่สเปคหลักของแมนยูหรือว่าตัวเลือกหลักของแมนยูแต่ว่าก็ฟังกันหน่อยแล้วกันนะครับเป็นข่าว gossip มาจากสื่อดังของสเปนด้วยนะครับก็ฟังไว้หัวแหละนะฮะ ก็มีรายงานออกมาว่า เซบีย่ายังยืนยันคำเดิมนะครับไม่ยอมปล่อยชูกุนเด้ แนวรับของทีมออกจากทีมในช่วงกลางซีซั่นนะครับหลังจากที่แข้งรายเนี่ยตกเป็นข่าวกับทั้ง chelsea แล้วก็แมนยูนะครับ โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวกับ chelsea อย่างหนักแล้วก็แมนยูแล้วก็ chelsea เนี่ยเกือบที่จะได้ตัวละแต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับก็เลยเป็นดีลที่แป๊กกันไป ซึ่งแมนยูเนี่ยก็กำลังเตรียมทุ่มเม็ดเงินนะครับทั้งฝั่งแมนยูเรานะก็คือกำลังเตรียมทุ่มเม็ดเงินมหาศาลนะครับเพื่อปรับปรุงแนวรับให้มันแข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็ ดำเนินการเลยในช่วงมกราคมแล้วก็เล็งมาที่ชูกุนเด้นี่แหละที่เป็นเป้าหมายเดิมแต่ว่าเซบีย่าบอกว่า ไม่ขายครับคอยมาว่ากันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าดีกว่าหรือว่าหลังจากจบซีซั่นดีกว่านะครับเพราะว่ากลางซีซั่น การเสียแข้งสำคัญหัวใจหลักในแนวรับไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับนะ โอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ